โดยในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะที่วันนี้เป็นข่าวลงกันอยู่นี่หน้าหนังสือพิมพ์อย่างสยามรัฐก็จะลงบอกว่าภูเก็ตแจ้งจุดเสี่ยงพบผู้ติดเชื้อ และอีกฉบับหนึ่งก็จะลงเอาไว้ นี่ในผู้จัดการรายวันค่ะที่บอกว่างานเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พบผู้ติดโควิดเที่ยวบินเข้าพื้นที่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นกันออกมาสำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้าวันนี้นะคะก็คือมีเที่ยวบินเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดต้อนรับการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในขณะที่เซ็นทรัลภูเก็ตเองค่ะก็มีการเปิดปฏิบัติการ Extra Deep Cleaning พ่นยาฆ่าเชื้อทุกจุดเลยค่ะหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อเข้าไปใช้บริการซึ่งก็มีการประกาศตามหาบุคคลที่เข้าไปใช้บริการค่ะที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะที่ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตเลยเพราะถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เสี่ยง ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นสำหรับในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต ในขณะเดียวกันคุณผู้ฟังคะหลังจากที่ภูเก็ตเนี่ยเขาเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วมีข่าวออกมาจากที่สุราษฎร์ธานีค่ะโดยทางผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งเกาะสมุยเกาะพะงันและก็เกาะเต่าได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนถึงความพร้อมในการเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ตามแผนสมุย พลัส โมเดลเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจเกาะสมุยและเกาะพะงันรวมไปถึงเกาะเต่า ซึ่งทางผู้ว่าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็มั่นใจเลยทีเดียวถึงมาตรการเตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนื่องจากในพื้นที่ทั้งสามเกาะเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวมานานแล้ว ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยค่ะนายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำก็มีการเปิดเผยถึงตัวเลขของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนทั้งในพื้นที่เกาะสมุยเกาะพะงันและก็เกาะเต่าว่าตอนนี้ประชากรได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรในพื้นที่ และตามมาตรการสมุยโมเดล พลัส ยังให้มีมาตรการสำคัญค่ะในการดูแลความปลอดภัยรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยเอาไว้ถึง ห้า ข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ สอง การคัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา สาม เฝ้าระวังเชิงรุกตรวจหาเชื้อในพื้นที่ สี่ โรงพยาบาลเกาะสมุยและโรงพยาบาลเอกชนบนเกาะสมุยมีความพร้อมในการที่จะตรวจหาเชื้อได้เองและ ห้า โรงพยาบาลเกาะสมุยมีความพร้อมในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโดยมาตรการเหล่านี้ได้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินเข้ามา ที่จะเดินทางเข้าไปนะคะอย่าง พื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะกับเกาะทั้งสามเกาะนี่แหละสมุยพะงันเกาะเต่านะคะก็มีข่าวออกมาด้วยคุณผู้ฟังว่า ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นายกรัฐมนตรีค่ะเตรียมที่จะเดินทางไปร่วมเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวในสามเกาะด้วยตามแผนสมุย พลัส โมเดล และนอกจากนั้นก็ยังมี ข่าวความเคลื่อนไหวออกมาจากทางด้านของจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะตอนนี้ทางจังหวัดภูเก็ตเองก็ดูจะน้อยอกน้อยใจกันไม่น้อยค่ะเพราะว่ากำลังเกิดประเด็นปัญหาเรื่องของการโจมตีค่ะเรื่องของการโจมตีไปที่จังหวัดภูเก็ต ก็ทำเอาคนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตณขณะนี้โอ้ก็ออกมานะคะบ่นนี่เขาบอกว่า เราอยู่ภูเก็ตเจอสำนักข่าวเล่นข่าวแบบนี้อยากจะร้องไห้เลยทีมงานของจังหวัดทำงานเหนื่อยมากตั้งแต่เสนอแผนขอวัคซีนจัดการเรื่องฉีดวัคซีนคัดกรองคนเข้าเมืองให้เข้มสุดๆยังอีกหลายเรื่องเจอแบบนี้เศร้าเลยแต่ว่าอีกมุมหนึ่งยิ่งมีคนหัวเราะเยาะดูแคลนก็ยิ่งทำให้จังหวัดภูเก็ตนั้นไม่ประมาทเพราะมันต้องสำเร็จเพราะมันคือความหวังของคนภูเก็ตค่ะคนภูเก็ตก็ออกมารวมตัวกันนะคะหลังจากที่โดน บรรดาโซเชียลมีเดียนั้นออกมาโจมตีนะคะในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะก็คงจะเป็นจุดที่ทำให้คนจังหวัดภูเก็ตนั้นออกมารวมตัวรวมใจกันนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับพลังต่างๆนะคะที่เป็นข่าวไม่ดีสำหรับในพื้นที่แล้วค่ะ